สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม The Battle Cat นะครับวันนี้เรามาเล่น เกมนี้กันบ้าง ไม่ได้แบบอัดลงนานเลยใช่ไหมนี่ก็น่าจะผ่านมา 5 วันแล้วแหละที่ไม่ได้ทำ คืออันนี้ก็เป็นการแอบอัดคลิปว่า คือเพราะว่า <laughs> ถ้าพูดเสียงดังมันจะไม่ดีครับมันจะแบบ ยังไงดีอ่ะครอบครัวไม่ค่อยอยากให้เล่น <laughs> ก็แบบต้องมาแอบอัดบ้างอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจพวกเขาเลยจริงๆ โอเค แต่ก็วันนี้นะครับเราจะ ถ้าเห็นอยู่หน้านี้คิดว่าเราจะมาสุ่มใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> วันนี้เราจะขอพักเบรกกับการสุ่มก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ยังไงดีนะงั้นไม่เป็นไร สุ่ม 3 ครั้งพอ เพราะว่าอย่างน้อย อันนี้สุ่มแบบนิดๆนิดๆก็ไม่เป็นไรครับ นิดๆนิดๆเราก็ได้ super rare มา โอเค แท็กเตอร์ คูโบต้า L Series เราจะสุ่ม 3 ครั้งแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นด่านอีเวนต์กันนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก โอ้ super rare เอาจริงนะ คือเราเก็บกระป๋องเนี่ยเพื่อไว้สุ่มแบบที่เราต้องการดีกว่า แล้วก็ rare นะครับ โอเค เดี๋ยวไปขายทิ้ง <laughs> ทำไมต้องทำกับตัวละครแมวอย่างนี้ด้วย <laughs> เอาไปขายทิ้ง ย่อย เย้ได้ EXP มาเพิ่มด้วย ว้าว โอเค เอ้ย เดี๋ยวมันมีด่านหนึ่งเนี่ยที่มันไต่หอยากมากเลย เนี่ยผมทำได้ประมาณ ถึงประมาณ 10 ครับ เอ้ย มันได้แค่นี้แหละ เราทำได้แค่นี้แหละ มันทำได้เท่านี้ 11 ไม่ไหว มันจะไปได้วะ 10 เรายังไม่เละเล่น มันยังออกมาตีเราเละเลย นี่เดี๋ยวผมโชว์นะแป๊บนึง นี่เราจะใช้ทุกอย่างเท่าที่เรามีเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้ สายการบินชั้นต่ำช่วยโลกใบนี้ไว้ โอเคครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับเรามีเหล่ากองทัพแมวนะครับ มีทั้งแมวจิ๋วแมวทอง แล้วก็มีชีสเบอร์เกอร์นะครับ เรามีทั้งกองทัพหลายกองทัพนะครับ ไม่เว้นเลย แล้วเราก็มี หัวด้วย แล้วก็มี ระดับ สุดยอด UR ก็มี แต่ก็คืออย่าเพิ่งว่าแบบ เฮ้ย เฮ้ย ฉันมีตัวเนี้ย แล้วฉันจะแข็งแกร่งมากเลย ไม่ใช่นะ คือเราก็ตายได้ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบ งอกง่อย มันก็โหดเหมือนกัน นี่แค่นี้มันจะโถมบ้านแล้ว แต่เดี๋ยว อันนี้เป็นการแบบเรารอ เพราะมันต้องมีอะไรบางอย่างมันออกมาแน่ คือเรารู้ เราเป็นคนเล่นไง โอเค น่าจะเป็นหนึ่ง YouTube อย่าเพิ่งมา นี่คือการแบบ นี่แบบตีมาทดสอบนะครับ นี่คือด่านที่เราไม่ผ่าน ใช่ ไม่ผ่านจริงๆ คือผมเล่นแบบว่างๆเนี่ย ผมไม่ผ่าน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งถมอย่าเพิ่งถม มันต้องมีอะไรโหดๆออกมาแน่ มีเรารู้เนี่ยเราเก็บตังค์ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราเอาระดับ UR ออกมาแล้วก็เอาตัวยิงธนู เอามาดีไหมโอเคตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ เอาเทพ สุดยอด ออกไปเร็วนะครับจังหวะนี้ โอ้พระเจ้าดูกองทัพแมวนั่นสิแต่อย่าพึ่ง ความโหดนั้นกำลังจะมาเยือนเราแล้ว อย่าพึ่งนะ ง้างธนูปิ้ว โบ๊ะแตก โอเคครับมันถึงเวลาแล้วแหละชิลเป็นนี้ไว้ ฉันจะเอาตัวระดับโหดๆออกมาแล้ว โอเคยังไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคโอ้โหทำไมมัน slow life อย่างเงี้ย มาแล้วครับจังหวะนี้ ถามว่าเรารอดไหม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าเหมือนเราเคยเล่นไปแล้วนะ ต่อ นายเคยเล่นไปแล้ว นานี้ งั้นไม่เป็นไรครับถือว่าเรามาเล่นอีกทีแล้วกัน <laughs> ไม่เสียหาย แต่ตอนนี้ต้องเอาอะไรมากันออกมาเยอะเลย เพราะระดับ UR เงี้ยแบบมันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ เพราะดูพวกเป็ดแล้วก็พวกตัวอะไรนะไม่รู้อะมีหมามีเป็ดมีตัวอะไรนะตัวสีเหลืองเนี่ย เห็นไหมครับระดับ UR ก็สามารถจะตายได้นะครับกระเด็นไปแล้วกี่รอบไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้นับ แต่ที่รู้ว่าเราเล่นซ้ำ โอเคไม่นะด่านนี้เราเล่นไปแล้ว เราเล่นผ่านไปแล้วนี่นะก็ว่าทำไมมันดูคุ้นๆอย่าง โอเคเราเอาเทพมา นี่นะครับต้องส่งตัวพวกแมวน้อยน่ารักออกไปนะเพื่อแบบไปกันเพราะว่าไม่งั้นเห็นไหมครับระดับ UR ได้สูญสิ้นไปแล้ว บุ้ม เราอย่าแบบโอ้ไม่นะระดับนี้ก็โหดได้ไม่ครับ <laughs> มันตายครับตายคาที่เลยตอนนี้ โอเค ขณะนี้เราก็รู้เรื่องแล้วว่าเราเทพของเรานั้น ได้โอ้โหเหลือนานมากว่าไม่ทัน เอาหัวไปกัน ไม่กัน กันแล้วอ่ะมันการทำที่ดีสุดแล้ว ดูดิ เนี่ย มันมาโถมหน้าป้อมฐานแล้วเนี่ยอย่าเดี๋ยวบ้านแตกไม่เอามันยังไม่ถึงเวลาShit man oh god oh man oh god oh man เห็นไหมครับ ระดับนี้ก็ตายได้ บ้านแตกแล้วเงี้ย Fire ท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้บ้านเราก็กำลังจะหายไปแล้วนะครับ ตาย เรียบร้อย ก็ว่าเราเคยเล่นไปแล้ว ไม่งั้นถ้าเรายังไม่เคยเล่นจริงๆอ่ะ เราจะไม่ถึงด่าน11ใช่ ชั้นที่11สิ เด็กชั้นเขาเรียกว่าชั้น อ๋อ ไม่ ไอ้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าโทษทีครับ โทษที ก็ว่าทำไมบอกว่า10บอก10เรามันยากมาก มันไม่ใช่11แต่10ก็ยากจริงนะ เพราะว่าเรากว่าจะผ่านมาได้เนี่ย เราก็ใช้ของไปเยอะเลย แล้วก็เล่นไปไม่ต่ำกว่า 2-3 รอบจริงๆ ก็คือแบบผ่านยากมาก แล้วผมมาตัวไปกันเมื่อกี้มันก็แบบ <laughs> ไม่ทันการ ตายเรียบเลยครับ <laughs> ถ้าใครดูคลิปจบก็อาจจะแบบไม่งงนะที่ผมพูด แต่บางคนก็อาจจะงง <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าการพูดแบบมันดูแบบติดๆขัดๆแล้วตอนเนี้ย เอาไงด่านนี้เราต้องเล่นถึง เราต้องเล่น chapter 3ให้จบ ก็คือเนื้อเรื่อง ตอนนี้เราอยู่ไออันที่2ปะ อันที่2แป๊บนึงใช่ปะ ใช่ อันที่2อันที่2เรายังไม่ถึงอันที่3อันที่2เรายังเคลียร์ไม่จบเลย ก็ว่าทำไมมันไม่ให้เล่น <laughs> ต้องไปเคลียร์ก่อน โอ้เดี๋ยวไปเล่น เดี๋ยวไปเล่น โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่า <laughs> มันยากมากเลย อีเวนต์ยาก แค่ไต่ชั้นถึงแค่ชั้น10เนี่ย ก็รู้สึกว่ามีตัวโหดๆออกมายำระดับโหดของเราเละหมดแล้ว ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้ว ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ถือว่ามาเล่นแล้วก็ให้ได้สนุกกับการเล่นของผม <laughs> ได้ดูการเล่นแล้วสนุกไปกับเพื่อนๆ จับประโยคพูดไม่ได้แล้ว โอเค วันนี้นะครับก็ถือว่าพอไว้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อาจจะมีพูดแบบเบาสูงบ้างอะไรงี้บ้าง ก็มันเป็นตามอารมณ์ แต่บางทีส่วนใหญ่ก็ต้องเบาเสียงแหละ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย